เอาหวานน้อยค่ะ
หวานน้อยน้ำตาลครึ่งโลพอ
ใช่
มาลักสูตรเตี้ยอีกแล้ว
อืมใช่มาลักสูตร อันนี้เป็นเมนูโกโก้หวานน้อยนะคะ
ปิดแล้วครับ
ไหนไหม พอมีสื่อมาทำข่าวเนี่ย
ถ้าเจ้าอื่นอย่าช้อนเดียวนะ
พอ
แน่
มีการวับเจ้าอื่นด้วย
พอถ่าย พอถ่ายคลิปก็เป็นสองช้อนทันทีแหละ
ใช่แน่นอน
ลองไม่ถ่ายคลิปดูสิ
แน่นอน ถ้ากินเจ้าอื่นน่ะช้อนเดียวนะคะ
อืม พอถ่ายคลิปก็สองช้อนแหละ
ว่า อืมไม่เคย
อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นหวานธรรมดาก็ได้เดี๋ยวจะเดี๋ยวไม่ได้สูตรคุณลุง
หนึ่งสองสามเอาสูตรปกตินะคะ
ค่ะ
อืม
ถ้าว่าวานนี่สามช้อนมันจะล้นพอนี้นะคะฮยา
อืม
อืม คนมากเดี๋ยวอร่อย ไปกินร้านอื่นแล้วจะไปว่าเขานะสีไม่เข้มเลย
No.
อืม
อืม มีถ่าย มีให้ถ่ายด้วยนะ มีถือโชว์ให้ถ่ายด้วย เดี๋ยวขอถ่ายให้ครบ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> อืม นอกจากโกโก้แล้วนี่ นี่คือราคาเมนู อยากเห็นหน้าพ่อค้าไหม
<laughs>
ให้ดูหน้าพ่อค้าหล่อที่สุดในซอยนี้เลย
ก็มีอยู่คนเดียวใช่ไหม
มีอยู่คนเดียว
อาจารย์นี่เดี๋ยวค่ะ
<laughs> นอกจากขายน้ำแล้วขายอาหารญี่ปุ่นด้วย อาหารญี่ปุ่นนี่ขายชุดเท่าไหร่คะ
พร้อมไข่ยี่สิบบาท
พร้อมไข่ยี่สิบบาท มีไข่มาด้วยเหรอ ไหนไหนไหน
ว้า ว Amazing อ่ะมีไข่ด้วย
โอ้โห โอ้โห นี่ไข่อะไรคะ ไข่สดหรือไข่ ไข่
ไข่
ลวกมาแล้ว
ไข่ สดน้ำร้อนลุงเตี้ยไม่ต้องห่วง
ไข่สด อ๋อ ร้อนแบบไข่สุกใช่ไหม
ร้อนร้อน ใช่น้ำร้อนร้อนมาก
สุดยอดอะ
โอ้โห ดูสิคะเนี่ยอาชีพทำกิน
ถ้าจะเอาลูกลุงเตี้ยก็ใส่หม้อให้ได้นี่นี่มีที่อุปกรณ์
อืม
ลวกไข่ให้พร้อมอ่า
แม่เดี๋ยวนี้ต้อง เดี๋ยวนี้ต้องปรับตัวไหมคะ ขายน้ำอย่างเดียวไม่พอต้องขายอาหารด้วย
ใช่
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ